พลาดไม่ได้ คลิปนี้พี่โอ๊คจะพามาดูห้องแรกที่อยู่ข้างในบ้าน ที่พี่โอ๊คเขาใช้ของเก่าที่สะสมไว้ตกแต่งและสร้างขึ้นมา ไปดูกัน โอ้โห
เชิญเลยครับ
อะไรเนี่ยสุดยอด
หลายห้องครับข้างล่างมีอยู่4ห้องข้างบนก็มีอยู่3ห้องอันนี้ผมตั้งชื่อว่าลานโอดีห้องในบ้านหลังนี้ก็จะมีเป็นชื่อของช่างถ่ายภาพสมัย
ครับ โอ
รัชกาลที่4อันนี้ก็มาจากชื่อบาทหลวงหลุยส์นาโนดี
้ บาทหลวงหลุยส์ลาโนดีที่เราเคยไปดูในคลิป
ครับ ใช่ใช่แล้วมีคลิปถ่ายภาพ
ครับผม
แต่ห้องเนี้ยที่พิเศษจริงเนี่ยลองดูพื้นเนี่ยใหญ่ไหม
โอ้ เฮ้ยพี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> ใหญ่ไหมใหญ่ไหมใหญ่ไหม
ทำไมมันใหญ่เนี่ย ไอ้นี่มันไม้ทั้งแผ่นเลยนี่ครับ
แต่นี่บอกนะว่าไม่ใช่ตัดมาใหม่นะไม้เนี่ยรื้อมาจากบ้านโบราณอายุเป็น100 ปี้
โอ
เลื่อยแบบโบราณอยู่เลยเนี่ยเป็นใส่มือผมว่าไม่ได้
โหนี่ ใช่มันก็ไม่เสมอกัน
มันไม่เสมอกันใช่เดินแล้วสบายเท้าไหมเดินแล้วแบบโอ้โหมัน
นะพี่เนาะ โอ้ย นิ่มอ่ะมัน feeling ดี
feeling ดีนะ
ไม้แท้เหรอครับขอสัก3 แผ่นได้ไหมพี่
<laughs>
นี่คือห้องนั่งเล่นเหรอครับ
นี่ห้องนั่งเล่นนะแล้วก็การแต่งสไตล์เนี่ยก็คือว่าผมจะไม่มีสังเกตดูแต่ละห้องเนี่ยผมจะไม่มีเฟอร์นิเจอร์ built-in เลย
ครับ
อันนี้มันไม่ได้มาเป็นเซตเก้าอี้คือการ
ครับ
mix and match
เอาเหรอ
นะแต่ตัวนี้จริงๆเนี่ย
นะครับ
มันเป็นของเวียดนามและแต่เวียดนามแบบยุคแบบ100 กว่าปีเวียดนามสวย
ของเวียดนามสมัยก่อนๆผมสังเกตว่าดีมากเลยนะครับ
ดีมากแล้วอันนี้ที่พิเศษคืออะไรรู้ไหมนี่ดูตรงกลางนี่คืออะไร
อ๋อ
ไม้ปุ่มมะค่า
เป็นปุ่มมะค่า
และปุ่มมะค่าแผ่นใหญ่มาก
ครับ
นะซึ่งปุ่มมะค่าเนี่ยมีสมัยหนึ่งเนี่ยที่เขาฮิตๆกันเนี่ยขายเป็นกิโล
กิโลเท่าไหร่ครับ
ไม่รู้เหมือนกันเยอะแพง <laughs> ไม่รู้จำไม่ได้
อ๋อ
ก็หลายหมื่นเหมือนกันนะ
โอ้ยแต่ว่า
เหมือนกันนะ
พี่เลือกเก้าอี้แมทมากนะผมนึกว่ามาด้วยกันเพราะว่า มีลายดอกกับไอเนี้ยเหมือนกัน
แล้วก็ตู้แต่ละใบก็อายุ100 กว่าปีขึ้นแล้วอย่างตู้นี้ก็เป็นตู้ที่เคยอยู่ในแบบบ้านโบราณสมัยรัชกาลที่6
นะครับ โอ้โห
ตู้นี้สมัยรัชกาลที่6ก็คือบ้านสมัยก่อนเนี่ยซีลิ่งเพดานสูงพวกนี้เป็นพรมทอมือนะครับ
เนี่ยเหรอครับ
เป็นพรมเปอร์เซียนะฮะ
นี่คือพรมเปอร์เซีย
คืออันนี้เนี่ยที่เล่าให้ฟังเนี่ยเพราะว่าของเหล่านี้เนี่ยพอมีอายุไปเนี่ยราคายิ่งขึ้น
ครับ โหพี่ถ้าผมแบบคนเขาอยากให้พี่ไปช่วยตกแต่งอย่างเงี้ยเขาบอกว่าเขาไม่มีเงินเยอะพี่ทำได้ไหมอะ
ครับ จริงๆมันมีของที่ดูดีแต่ว่าราคาถูกก็มี
อ๋อเหรอเราไม่รู้เองใช่ไหมเราคิดว่าของเก่าต้องแพงหมด
ครับแต่ว่าอันนี้เนี่ยคือผมมองลักษณะที่ว่ามันจะอยู่อีก100 ปี
ครับ
และอีก100 ปีผมผืนนี้เนี่ยอาจจะหลายสิบล้านก็ได้คือราคามันจะขึ้นไปเรื่อยๆ
โอ้ แล้วเขาไม่เปื่อยยุ่ยเหรอพี่
ไม่ครับคือถ้าเกิดเก็บรักษาดีเนี่ยผมอยู่ได้หลายร้อยปี
โอ้ หลายร้อยปีเลยเหรอ
ครับเวลาฝรั่งเนี่ยเขาแบ่งมรดกกันนะ
ครับ
เขาจะเอาพรมเนี่ยเป็นหนึ่งในทรัพย์สินเลยนะ
โอ้
เพราะว่า
โอเคผมไม่เอาไม้แล้วไม้เมื่อกี้เลิกผมเอาผมโอ้แบบนี้ค่อยน่ามีกำลังใจเก็บสะสมของเก่ากันหน่อยเพื่อนๆว่าไหมครับพอมีของเก่าโบราณเยอะๆก็เอามาตกแต่งบ้านแบบนี้ให้เหมือนพี่โอ๊คดูดีทีเดียวครับผม
ใช่